มาถึงช่วงรากหญ้ากีฬาไทยนะคะวันนี้จะพาไปชมกิจกรรมที่เขาใช้พัฒนาผู้เรียนของโรงเรียนศรีกระนวนวิทยาคมนะคะอำเภอศรีกระนวนจังหวัดขอนแก่นจะเรียนดีกีฬาเลิศอย่างไรนะคะกิจกรรมเด่นด้วยไปติดตามชมพร้อมๆกันค่ะ
การจัดกิจกรรมให้เด็กๆได้เลือกทำตามความสามารถของตัวเอง นอกเหนือจากการเรียนถือเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ การพัฒนาผู้เรียนตามนโยบายเรียนดีมีความสุขของกระทรวงศึกษาธิการนะครับ โรงเรียนศรีกระนวนวิทยาจังหวัดขอนแก่น ภายใต้การนำของดร.วัชระคงแสนคำ ผู้อำนวยการโรงเรียน ที่มีนโยบายสอดคล้องกับกระทรวงศึกษาธิการ ด้วยการจัดกิจกรรมตามความสามารถของผู้เรียนล่ะครับ
สำหรับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนอยู่ที่นี่นะครับเราก็สนองนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ นะครับ เรียนดีมีความสุข ฉลาดรู้ฉลาดคิดฉลาดทำ แล้วก็สนองนโยบายของท่าน ดร.ศักดาชัยไพผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่นนะครับ ที่เน้นให้ผู้เรียนมีความรู้อย่างหลากหลายเปรียบเสมือน นกได้โบยบิน ปลาได้ว่ายน้ำลิงได้ปีนป่ายนะครับโรงเรียนของพวกเราจัดการศึกษา อย่างหลากหลายดังคำบาลีที่ว่า ปัญญาพหุวัตตวิถีศรีกนวลวิทยาคมนะครับส่งเสริมการเรียนรู้ผู้เรียนอย่างหลากหลายตามความถนัดตามความสนใจของผู้เรียนสู่อาชีพสู่การมีงานทำครับ
ดนตรีถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมเด่นที่โรงเรียนได้สนับสนุนเปิดพื้นที่ให้เด็กนักเรียนที่มีความสามารถมาร่วมทำกิจกรรม ทั้งวงโปงลางออนซอนอีสาน วงดนตรีลูกทุ่ง วงดุริยางค์และวงดนตรีไทย ซึ่งนักเรียนสามารถต่อยอดไปสู่อาชีพได้ อาทิศิษย์เก่าอย่างแอนอรดี นักร้องลูกทุ่งหมอลำสาวชื่อดังแหละครับ
ก็ส่วนมากจะมีเป็นรางวัลระดับชาติมากกว่าครับที่เคยแข่งขันมา แล้วก็จะเป็นแข่งขันทุกปีนะครับ ก็ได้ถ้วยพระราชทานทุกปีนะครับ ก็จะมีของกระทรวงศึกษา แล้วก็กระทรวงวัฒนธรรมครับแล้วก็เป็นกรมพละทททอย่างนี้ก็มีเป็นส่วนเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นเขาจะนำเสนอวิถีชีวิตพื้นบ้านนะครับ ก็เลยจังหวัดขอนแก่นก็เลยค่อนข้างที่จะมีเป็นเมืองพหุทางวัฒนธรรม ก็เลยมีวัฒนธรรมเยอะนะครับ เราก็นำความรู้ที่เราเล่าเรียนมานะครับ ก็มาไปค้นคว้าข้อมูลแล้วก็มาลงที่วงโปงลางของเราครับทำให้มีผลลัพธ์ค่อนข้างที่จะดีมากๆครับ
ด้านกิจกรรมกีฬาเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่โรงเรียนส่งเสริมและสนับสนุน โดยเฉพาะกีฬาฟุตวอลเลย์สร้างนักกีฬาท้องถิ่นจากพื้นฐานเซปักตะกร้อ สู่ดีกรีแชมป์ประเทศไทย เช่นเดียวกันกับกีฬาฟุตบอลนะครับ มีแข้งเยาวชนจำนวนกว่า หนึ่งร้อย คน แบ่งออกเป็นรุ่นอายุ สิบสี่ สิบหก และ สิบแปด ปี เป้าหมายผลักดันให้นักเตะทุกคนมีที่เรียนในระดับอุดมศึกษา หรือเล่นฟุตบอลอาชีพในอนาคต
อ๋อในการฝึกซ้อมฟุตบอลเล่นะครับแต่ละปีเนี่ยถ้า ปกติในการชิงแชมป์ประเทศไทยมันจะมีปีละครั้งเนาะ เราจะเตรียมพร้อมก่อนประมาณสองเดือนครับส่วนมากเนาะถ้าหลังจากนั้นคือมันจะเป็นกีฬาเด็กเด็กเนี่ยจะเล่นกีฬาเซปักตะกร้อเป็นส่วนมากก็เลยต้องไปซ้อมตะกร้อถ้าจะมีการแข่งขันก็ประมาณสองเดือนเราจะเริ่มฝึกซ้อมกันคือผมก็ว่า เราเป็นแชมป์มาทุกปีเนาะเราก็ผมคิดว่าไม่เป็นรองใครในประเทศเนี่ยครับ คือคิดว่าถ้าเอาตามทักษะคือเราสู้ได้หมดในประเทศครับ มีความมั่นใจมาก
ส่วนปรัชญาการทำทำทีมของโรงเรียนก็คือว่านะครับต้องการให้เด็ก นะอันดับแรกคือต้องการให้เด็ก ห่างไกลยาเสพติดได้ออกกำลังกายนะครับ เพราะเด็ก ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่นี่คือเด็กในโรงเรียนทั้งหมดไม่มีการคัดเลือกเข้ามานะครับ เป็นการสร้างเด็กเป็นการปั้นเด็กขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นในการแข่งขัน ก็ โอกาสก็ค่อนข้างที่จะ ยังไม่เต็มที่เท่าไหร่นะครับสำหรับการออกไปแข่งขัน แต่ก็ทำได้เต็มที่ครับก็ล่าสุดก็ได้ก็ถึงรอบสี่นะครับรอบหกสิบสี่ทีมของแชมป์กีฬาฟุตบอลเจ็ดสีแล้วก็ได้รองแชมป์กีฬาร้อยแก่นสารสินนะครับระดับภาคของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครับ
คุณผู้ชมครับการจัดการเรียนการสอนตามความถนัดของผู้เรียนของโรงเรียนศรีกนวลวิทยาคมแห่งนี้นะครับถือเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเพราะกีฬาและดนตรีจะเชื่อมโยงไปสู่การพัฒนาทักษะของผู้เรียนต่อยอดในระดับอุดมศึกษาได้เป็นอย่างดีเพราะรากฐานของกีฬาคือการพัฒนาเยาวชนนี่คือรากหญ้า
ขอบคุณคุณเมธีด้วยนะคะ ถ้าจะให้เปรียบเทียบเป็นอาหารต้องเป็นอาหารที่ครบรสมีทุกอย่างที่จะสามารถพัฒนาผู้เรียนได้อย่างเต็มร้อยเลย
อืม ใช่ ถูกต้องฮะและสำคัญก็คือพอได้อาหารครบรสแบบนี้ก็เจริญเติบโตแบบแข็งแรงนะฮะตามสไตล์รากหญ้ากีฬาไทยนะครับ
ถูกต้องค่ะ